ยกบล็อกอีกแล้วครับ อือหือ แอ่งเดิมนะฮะร่องเดิมเลยตีย้ำๆนะครับมีตัว ลากออกมา หมายน้ำตื้นๆฮะตรงนี้น่าจะประมาณน้ำประมาณคืบนึง แต่ป่าสาลาย ป่าบุ้งเยอะต้อง ตีเรียกนิดนึง อืมอืม นี่เลยครับ สุดยอด ช่อนใหญ่ครับ ตอนแรกซัดไม่โดนนะฮะ ตีย้ำอีกหนึ่งรอบ เรียบร้อยเลย เรียบร้อยครับ หลุดพอดีเลย เมื่อกี้วิ่งสวนมานะครับ ช่อนใหญ่ สุดยอด ดูฮะ และที่สำคัญนะครับเพิ่งสังเกตเห็น ดูทรงแล้วน่าจะเคยโดนเบ็ดด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีตาเดียว ฮะ สุดยอดเลย โอเคครับ ตัวนี้มันผอมนะครับมีตาเดียวอีกต่างหาก เดี๋ยวปล่อยแล้วกันนะครับ ช่อนท่าจีน เรียบร้อย โดนอีกแล้วอุ้ยโปกระเหลี่ยงโดนอีกแล้วครับ เฮ้ยอะไรวะ
ไงล่ะ
เป็นไงล่ะนี่เลยครับโปกระเหลี่ยงถ่ายรูปหน่อยถ่าย นะครับ แรปเตอร์ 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 เรียบร้อยครับอือหือ เคี้ยวๆอย่างนี้นะครับ ตอนแรกตีกบกระโดด ตีจุ๊บฟอกไป แต่ว่ามันหมายเป็นสาหร่ายจุ๊บฟอกมันต้องเดินเร็ว มันเลยไม่ค่อยเอาเคี้ยวๆนะครับ ส่งเจ้าแรปเตอร์ไปกระดึบกระดึบเพราะว่าแรปเตอร์มันเดินเดินช้าหมายโลกๆได้นะครับ แล้วก็ เป็นที่เรียบร้อย นะฮะ ตามข้าว หลุดพอดีเลย อือหือ ดูไซส์ครับ ช่อนป๊อก ทีเดียวอยู่เลย ช่อนป๊อกกับจุ๊บฟล็อกนะครับ ดูไซส์ครับ เดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ ปล่อยให้ไปโตก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว ค่อยมาตกใหม่ ไม่งั้นเราหมดแน่ครับไม่มีให้ตกแน่ ไป อือหือ อีช่อนใหญ่ จุ๊บฟลอก ยอด ช่อนใหญ่ท่าจีนนะ
อืม
เรียบร้อยครับ
อ้วนเชียว
อ้วนมาก เนี่ย จุ๊บฟอกเต็มเต็ม ตัวนี้อ้วนเลยนะครับ สุดยอดเลย จุ๊บฟอกเจ้าเก่า ถ่ายรูป